โอเคครับ สวัสดีครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ เปิดคลิปกันด้วยสายโหดครับ นี่บังก้าครับ racewear เสื้อของผม โคตรเท่บอกเลยนี่ โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดวันนี้ เปิดตัวด้วยบังก้าของเรานะครับ ช่อง racewear นะ เขามาทำเสื้อ racewear แล้วก็จัดโปรโมชั่นกับเรา จอง ห้าร้อยเก้าสิบ ได้เสื้อแบบที่บังใส่เลย แล้วก็แบบที่ผมใส่ด้วย เนี่ยครับ นี่ สวยไหม นี่เป็นไง โอเคครับ สวัสดีครับ พี่อภิชัย พี่ณรงค์ศักดิ์ แล้วก็ใครอีกเอ่ย พี่ธนาธร คุณแจ็ค อ่า ดีกว่าเดินครับ ตะมุตะมิครับ สวัสดีครับผม โอเค เป็นไง โหดไหม เมื่อกี้ คันที่ผมไปแต่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้องเรียบร้อยไปเลย ยาง <laughs> ยาง เบิร์นไปเลยครับ ผมมีคลิปให้ดูด้วย เพราะว่าผมเก็บคลิปไว้ด้วยนะครับ พอดีผมอะเตรียมรถส่งมอบนะครับ พี่ปรุงเดชพรุ่งนี้ รถสไลด์กำลังจะมารับแล้วนะครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศตอนที่พี่เขาทริป นี่พร้อมทีมงาน วันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปกับพี่เขานิดนึงนะสำหรับบังก้า โหพี่เขาเก่งมาก เรานี่แบบชิดซ้ายเลยอะเราว่าเราไลฟ์แบบโคตรเยอะเลยนะ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะ แต่พอเรามาเจอเขาจริงๆนะ ผมรู้สึกเกรงมาก นี่ รถของพี่ผดุงเดชครับ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด สีดำ พรุ่งนี้ส่งมอบกันแล้วนะครับ ผมเตรียมสตาร์ทเครื่องรอไว้แล้ว เพราะว่าตอนนี้รถสไลด์เองก็มาจอดรออยู่หน้าโชว์รูมแล้วนะครับ เราจะส่งมอบพรุ่งนี้ไปถึงลูกค้าประมาณ เก้าโมงถึง สิบโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราเตรียมรถสไลด์เติมน้ำมันเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หลบฝนด้วย เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อตอนเช้าฝนตก นี่มามืดตึ๊บอีกแล้วอยุธยา บรรยากาศเป็นไงครับ โหดมากนะ สนุกสนานดีนะครับ วันนี้ทีมงานของพี่เขามานะครับ เก็บภาพถ่ายทำมันเลย เมื่อกี้ผมดูมันเลยลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆพี่ๆดูเลยนะครับ เออเขาเป็นกันเองมากเลยพี่เขานะครับ นี่ อ่าสี่ประตู Z นะ เดิมๆแบบนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตอนนี้จอง ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ได้เสื้อ racewear ด้วยนะครับ เสื้อ racewear เป็นแบบไหน นี่เลยเดี๋ยวผมวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง พี่ๆดูเสื้อผมได้ครับ โคตรสวย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี้ยอาจจะเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วก็ได้ เออ นี่ เห็นไหม เห็นเสื้อ racewear ปะ นี่อ่ะ ผมก็ใส่อยู่นะ ให้ดู ให้ดู ให้ดูเสื้อ โคตรเท่เลย นะ เท่ไหม เสื้อเท่นะ น่าจะจบการแสดงแล้วนะ ลิ้น เสร็จแล้วใช่ปะ
จ๋า
เสร็จหรือยัง
อ๋อผมว่าจะถ่ายรีวิวก่อนนี่ว่าเพราะว่ามันรถเละแล้วต้องไปล้าง
ต้องไปล้าง
ต้องไปล้าง
อันนี้เขาทำอะไรอีกอะ
เขาจะถ่ายภาพคู่กัน
เอาทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ใช่
ไปด้วยสิ ไปกับบังก้าเขาด้วยดีกว่า ไปถ่ายรูปด้วยดีกว่า พี่ อะไรนะ พี่เราเราอ่ะ หมายถึงว่าถ่าย ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทีละคนทีละคน
เอาเหรอ ไม่รู้ว่าใครติดตามพี่เขาบ้าง racewear บังก้า เจ้าของเสื้อแบรนด์ดังของประเทศไทย เดี๋ยวผมเอาคลิปไปลงให้นะครับ ดูดิ รถสไลด์ก็มาเตรียมรอ ภาพก็อยากจะถ่าย ไลฟ์ก็อยากจะไลฟ์ เอาทุกอย่าง
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือเขาเดี๋ยวถือกล้องให้
เอาทุกอย่างเลยจริงๆ
ไลฟ์สดโอ้คนดูเต็มเลย
สี่ประตู Z นะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ส่วนแบบคันนี้นะ โปรโมชั่นเคาะออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ เท่าไหร่วะ สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย อ่า เคาะราคามาเรียบร้อยแล้วนะ ดาว สี่หมื่นเก้าพัน ส่ง เก้าพันเจ็ดร้อย นะ ใส่มอนซ่า แม็ก
เป็นไหม
เม้ง เอ็น ไฟว์ พร้อมกับอะแดปเตอร์ ห้า รู น็อต ห้า รู ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใส่ hub link เรียบร้อย แล้วก็ฟิล์มเขียว นี่สไตล์ สไตล์อะไร ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ดูดิ ดูหลัง ดูหลังเสื้อพี่เขาเห็นปะกับรถที่ออกมานี่เป็นไง เหมือนกันไหม เออ เหมือนกันนะ เออ เหมือนดิ มุมเนี้ยได้เลยเห็นปะ สวยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถขับบ้าน ขับกลับบ้านปีใหม่นี้ ชัวร์ๆนี่เลยครับควักมาเลยสี่หมื่นเก้าพัน
แต่ว่ามันมีมันมีกี่ยี่ห้อ
ครับ
ต้องเขาตัวนี้
นี่ตัวจริงเสียงจริงคนออกแบบเสื้อนะครับ มาอยู่นี่ถอด รถอันนี้มาใส่ไว้ในเสื้อโคตรเท่แบบสไตล์ญี่ปุ่น
เห็นก็เห็นว่าพลาสติกใส่อะไร
racewear วี เอส Solising นี่เป็นไง ตอนนี้ทุกคนก็กำลังรอพี่เขานะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ทีมงานของเราทุกคน
มามา
พี่พี่พี่มัน
นี้นี้มานี้นะ
ดูนะ พี่ขอเอาตรงนี้นะไม่ไม่ไม่เห็นป้ายแมคโครนะ
ครับ
ขอท่านี้นะอ่ะ
ขอถ่ายด้วยส่งมาให้พี่ด้วยนะ
สวยไหม อันนี้ภาพบรรยากาศสดๆเลยนะ อืม <laughs>
โอเคครับ
เห็นแล้วเนาะ เสื้อแบบนี้นะ ที่ผมใส่อยู่ด้วยนะครับ ออกรถรุ่นไหนก็ได้ ห้าร้อยเก้าสิบ ครับ เหมือนซื้อเสื้อฟรีอะ เพราะว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ก็ไปหักเงินจองคืนให้อีกอยู่ดีนะครับ ใครอยากได้เนี่ยต้องรีบจองรถแล้ว ไม่มีขายนะ ต้องจองรถเท่านั้น ตอนนี้เราผลิตมาทั้งหมด สามร้อย ตัวนะครับ กับยอดจอง สามร้อย คันแรกนะครับ นี่ก็จะได้เสื้อแบบนี้ไปเลย โคตร limited เลยฮะ
เฮียหน้ารถดีกว่าเฮียหน้ารถดีกว่าครับ
ลูกพี่ผม ลูกพี่ผม นี่
เอาตรงไฟเฮีย
ผู้คิดค้นไอเดีย
ขอไฟขอไฟหน้าอ่าโอเคครับแต่ผมอย่างนี้ไม่ได้ป่ะเดี๋ยวขอดูรูปก่อนนะ
ครับ
นี่นะ
โอเค ได้ไหม เดี๋ยวเต็มตัวนะครับ สามสองหนึ่ง รูปนึงนะครับ
เดี๋ยวผมเปิดหน้าดีกว่าเฮียเปิดหน้าดีกว่าเพราะเราอยู่ฝั่งเดียวไม่เป็นไรครับ
ตัวนะครับสาม
เฮียบอกเขาเปิดหน้า
สอง
ทำหน้าไม่ถูกเลยเฮียบอก <laughs>
อ่ะเดี๋ยวฟังดูก่อน
อ้าว เฮ้ย อุ้ยทำอะไรอะ ขวางเลนเพื่อนทำไมอะ
อู้งาน
<laughs> บอกรถสไลด์รอไปก่อน
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมผมส่งให้
ผมส่งให้โอเค
อันหนึ่ง ได้ครับ
อ่าพี่อ้อยพี่อ้อยถามเอาผมด้วยนะ
ฝากระโปรงสวยมากใช่แล้วครับ เอช จี Primo สวัสดีครับฝากระโปรงสวยดีเพราะว่าเป็นไอ้นี่
มาถึงเรารู้วงเรารู้วง มามามาเราเอง
เอฟ วัน Monza ของแท้ด้วย อืม ของแท้
มองกล้องนะครับ
เท่ไหม
หนึ่ง สองสาม รูปหนึ่งนะครับ
แล้วนี้เรา
หนึ่งสอง
ยังไง สลับกันทีละคนนะ
สามครับ
หรือยังไง
แล้วเราจะถ่ายไหม
โอเค
ถ่ายดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียครับ เดี๋ยวไอ้รูปเล่าสร้างการรับรู้อ่ะ เดี๋ยวเราวางไทม์ไลน์กันนะครับว่าเราเริ่มโพสต์วันไหนโอเค
ได้ เดี๋ยวจริงๆมีทำไว้เป็นสิบรูปเดี๋ยวให้ดินส่งให้ให้บางเลือกมีทำไว้เยอะเลยก็เอาจาก
ได้ครับ
layout ของ racewear แหละเอามาเอามาขึ้นใหม่
ครับ ได้ครับ
เออ
ใครรู้จักบ้าง
ไม่ถึง เราเราสร้างการรับรู้จากจากเพจก่อนต้องว่า
บังก้า เลสแวร์
นะ
แล้วคราวนี้เราลงวันไหนเราลงพร้อมกัน
ใช่นี้เราไม่ลงรูปเสื้อนะโอเค
นึกออกใช่ไหมเราลงพร้อมกันเสร็จปุ๊บสมมติมีพนักงานกี่คนใช่ป่ะ วันนั้นน่ะเราต้องแชร์พร้อมกันด้วย
ติดตามเลยนะ racewear ช่อง
แต่ไว้ไม่
racewear นะครับ แล้วก็ช่องวัดอีซูซุตัวจริงด้วย
ทีเดียวนะยุ่ง
เดี๋ยวเราเอามาลง
อันนี้ฟีดมาเต็มหมดเลย
อ่าได้
เดี๋ยวเราจะเอามาลง
ถูกต้องไหม
คลิปที่เราถ่ายทำกันวันนี้ไปนะครับ
รูปต่างๆแล้วก็ลงในตรงแล้วก็แชร์พร้อมกันพูดง่ายเดี๋ยวเรา
อ่า
ทำ schedule ครับ วันไหนกี่โมง
พี่เขาเก่งมากเลยนะ ออกแบบเก่งมากเลย
โอเคนะเราตามนี้นะไม่ลืมนะ
ใช่
นะเอาตามนี้ช่วยจำนะ
ได้
ว่าจะได้พบพร้อมกัน ดีไหมครับ
โอเค
โอเคครับเฮีย
ขอ
เดี๋ยวไปทำยูทูบวัน
วิวัฒน์ขอรูป
วันเล็กๆนะครับ
จริงๆอ่ะเราเคยคุยอยู่แต่เราแบบไม่ได้นักแข่งนะเออเรา
วิวัฒน์ วิวัฒน์รูปหนึ่งนะวิวัฒน์รูปหนึ่ง
มีแบบ
พี่วัดด้วยรูปหนึ่งอ๋อโอเคครับ
ไม่ได้ทำเออไม่ได้ทำอ่ะถ้าทำถ้าทำ drag ง่ายกว่าน่าจะง่ายกว่า
ไปทำแจ็คหมดเยอะนะเฮีย
ต้องต้องเปิดต้องเปิดไมค์ไหม
หรอแต่ว่า drag มันแบบชาวบ้านชอบนะเข้าถึงได้
ถ้าห่างก็ได้
One Make Race มันแบบเฉพาะกลุ่มแล้ว
อืม
drag ใครๆก็ดู
เออเฮียพูดถูกเฮียพูดถูกเฮียพูดถูก
แรงเออเข้าใจตลาดกว้างกว่าถ้าแข่งทำเสื้อรุ่นหนึ่ง
วิวัฒน์รอรูปหนึ่งกับพี่เขา
แชมป์ drag อ่ะคนอยากได้มากกว่าเสื้อแชมป์
ครับ
เออ One Make Race เออเนี่ยเราคิดนะ
เอาก็จริงจริง แต่แต่ถ้าวันเวเลส
ก็
วันเวเลส
ไม่รู้จะได้คิวเปล่านะ
วันเวเลสมีงานสามเคงานเดียวถูกไหมเออคนดูน้อย
เออใช่ ใช่ใช่
เฮียก็พูดถูกแต่ผมจะรถแดงนี่ สามล้านต้องมีต้องเฮียคันหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วทำทำก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ใช่ป่ะ
พี่เขาชอบรถญี่ปุ่นเก่ามากเลย
โอคีอีก อะไรอีกโอ้โห นะ
เขาคุยกันรู้เรื่องว่าเขาชอบเก็บรถเก่า
แต่ทีเดียวสนั่นเลยนะเฮียนะ
ได้เลย
ญี่ปุ่นด้วยกันแต่ผมชอบยุโรป
แต่เฮียต้องมีโมป่ะ
ก็เดี๋ยวหมายถึงโมเอาโมโมรถเอง
หมายถึงว่าถ้าเกิดเฮียจ้างเขาทำถูกไหมรถแดกอะ
ใช่
ที่เนี่ยเฮียต้องโมด้วยเปล่า
ใช่ใช่ก็ต้องรอน้องเราพร้อมถึงครับ
ถูกป่ะเฮียต้องมีแผนก
ใช่
racing เลย
ใช่ในอนาคตใช่
ผมว่าไม่มีใครทำด้วยนะเฮียผมแนะนำนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุยอ่ะมันสามปีถูกไหมพี่
ใช่ อืม
นี่คือแนะนำนะครับ
เออ
มันคือสามปีแต่ถ้าโมที่นี่แต่งที่นี่อยู่วันปีได้
ใช่ใช่
ผมก็คนกล้าทำนะถูกป่ะแล้วเราก็ไม่ต้องบ้าบูธ
อืม
เยอะถูกป่ะบูธบูธเดิมเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องศึกษาแล้วในบูธเดิมเท่านี้เราไปเพิ่มอีกสิบสิบสิบบอลอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ได้ได้ได้ อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เป็นเรื่องนี้เดี๋ยวผม
แน่แน่แน่ให้
เอาของคน อี ซี ยู มาให้เลย
ได้เลยได้เลย
อบรมให้ฟรีด้วย
ยินดียินดี
ถูกไหมฮะแล้วเฮียก็ดีลกับเรื่องของพวกแพ็กเกจของ อี ซี ยู เลยครับดีไหม
ได้
ผมว่าอย่างเนี้ยผมว่าเฟี้ยวนะเพราะว่าในประเทศไทยไม่มีใครทำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แสงฟ้าก็ไม่ทำเพราะว่าผมซื้อรถแสงฟ้า
อืม
ผมอยู่ใกล้ๆบ้านเฮียนึกออกใช่ไหมฮะ
พูดถึงพูดถึงโชว์รูมดิ
ไม่ทำแนะนำไปแล้วเจ้าของเขาแบบไม่แบบวัยรุ่นแบบเฮียเจ้าของมันผู้ใหญ่แล้วไม่เอา
เอาเลย
ผมไม่ทำดีไหมครับ
ยินดีเลยยินดี ได้เลยไว้โปรเจกต์หน้า
แล้วแล้วแถวเนี้ยอยุธยา อยุธยาลพบุรี ไม่มีไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่ค่อยมี
ถูกป่ะ
มีตรงปทุมเลยหมอแหลก
ไกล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 อ่ะอยุธยาก็เฮียทำก่อนฟันก่อนนะเฮีย
ปทุม
นะ โอเคนะครับ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับเราเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราคุยกันต่อนะคุย
ได้ครับ
ผมผมขอหนึ่งรูปได้ไหม
กันต่อครับ
อ่าได้เลยวัดถ่ายวัดถ่ายวัด
ครับขอหนึ่งรูปกับพี่เขานิดนึง
มามามาผมถ่ายให้
อันนี้ไลฟ์อยู่
อะไรอยู่อะไรอยู่
<laughs> เอาตากล้องนู้นนะครับ ขออนุญาตหนึ่งรูปนะครับ เฮ้ยอันนี้ไลฟ์อยู่นะ
ตั้งดีกว่า
เฮ้ยไปหลังดีกว่าหลังดีกว่า
อ่า
พี่หน้าพี่หน้าเข้าหลัง
เออ
อ่า
ครับหนึ่งสองสาม
พี่เสื้อไม่ปิดใช่ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับ เที่ยวครับ เห็นเสื้อด้วยนะเสือเห็นเสื้อข้างหลังด้วยนะ
ก็เหยียบเหยียบออกมานิดนึง
เอาอีกแล้วเสือปิดรถ
อ๋อบังล้อพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
อ่ะบังหันหันเสื้อ หนึ่งสองสาม เสื้อกับบังรูปนึงนะ เอาเหมือนบังรูปเลย
อ่าได้อ่า
เอาเอาสลับกัน
สลับกันสลับกัน
ได้ครับครับ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นอะไรคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวคุยกันคุยคุย
ครับผม
โอเค
อืมแล้วแบบ
อ่า มาแล้ว ครั้งแรกที่เจอก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ขอภาพไว้เป็นที่ระทึกนิดนึง บอกเลยว่าพี่เขาดิบรถเก่งมาก ขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะ
เอาไป
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราก็ไป ทำงานของเรากันต่อ แล้วก็ไปรอดูคลิปของพี่เขา นะ
พี่ว่าจะรีวิววันไหนพรุ่งนี้ไหมหรือวันนี้
พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ดีกว่านะว่างๆชิวๆครับ
เพราะว่าวันนี้ไม่ทันแล้วต้องส่งรถล้างฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ช่วงประมาณ
ได้หมดพี่วัด
สิบเอ็ดโมง
ได้
เจอกันที่นี่
บ่ายไหมหรือว่าสิบเอ็ดโมง
เอ่อช่วงเช้าดีกว่า
หรือว่าสิบเอ็ดโมงก็ได้สิบเอ็ดโมงพอแป๊บเดียว
เออเออ ได้ ห้านาทีเอง
ได้
โอเค จบ แหม โห นะ คน ดังมาเยือนถึง โชว์รูม ไม่ ไลฟ์ไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ถ่ายรูปด้วยไม่ได้ บอกเลยว่า โห ขับรถฝีมือสุดยอดมาก เดี๋ยวผมเอาคลิปไปให้ดู แหม วันนี้ทรงผมเป็นไง โดนกรรไกรมาเมื่อคืน <laughs> พี่บอยบอกคิดถึงเฮียจิวเหรอ เสื้อโคตรสวยพี่บอย แต่ว่าไม่มีแจกนะ ต้อง ไอ้นี่อย่างเดียวเลยวะพี่ จองรถอย่างเดียวเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศเอารถสไลด์ขึ้นกันต่อ เพราะรถสไลด์มารอเราแล้วนะ ตอนนี้ โอเค สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะ ไลฟ์กันเป็นประจำรุ่นนี้เพราะขายดีจริงๆ ไปลุย โอ้โห วันนี้ตั้งแต่เช้านะครับ ไลฟ์สดตอนเที่ยงเสร็จ ตอนบ่ายทำคลิป ตอนเย็นเต็มรถส่งมอบลูกค้าต่อ แม่เจ้า อะไรขนาดนี้เนี่ย น่ารวยเนาะ <laughs> อ่า เดี๋ยวต้องเอารถขึ้นเซ็ตพร้อมเช้ามืดพรุ่งนี้รถวิ่งออกนะครับ เพื่อพร้อมที่จะ เอ่อ เดินทางไปส่งมอบลูกค้าถึงที่เนาะ ก็บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักที่ที่นี้ เนาะ เออ มาละ รถมาพร้อมละ อันนี้ ไปส่งที่ เอ่อ แถวๆชายทะเล ชายทะเล อ่า ไปส่งชายทะเล อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรผมใส่ไว้ให้พร้อม เสื้อกูขับอีซูซุผมใส่รถเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เนาะ สมุดเล่มคุมป้ายแดง สมุดคู่มือการใช้รถ ครบ ส่งรถแบบนี้สุดยอด แล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันให้ฟรีอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เปิดฝาถังรอไว้ได้เลย เพราะเดี๋ยวรถไป รถไปอะไรนะเติมน้ำมันอ่า ล็อกลงล็อกล้อ นี่นะใส่กระบะ liner ติดฟิล์มให้เรียบร้อยไม่มีบวกเพิ่มในส่วนของค่า กระบะ สีดำเงาแวบเลยสี่ประตู Z สองหมื่นสามพัน ใครรอรถอยู่ใจเย็นๆนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวก็ได้ใจเย็นๆนะ ดำเงาแวบติดฟิล์ม HiCool เซรามิกสีดำเนาะแล้วก็ กระบะ liner ก็มีให้เลือกแบบไร้ขอบแล้วก็ไม่ไร้ขอบนะครับ สำหรับคนไหนสนใจ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ควักมาเลยนะครับ อ่า สองหมื่นหกพัน ใส่ล้อแม็กถ้าไม่ใส่ล้อแม็กเหลือ สองหมื่นสามพัน จัดไปโอเค นี่บรรยากาศครับรถสไลด์ส่งมอบให้ทั่วไทย เตรียมเลยครับอันนี้ผมไม่ได้ขับไปส่งเองนะรถสไลด์ขับไปส่งแบบนี้ ดีกว่า ปลอดภัยกว่านะครับสไลด์ออนกันไปเลยนะครับ นี่ ก็อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้ครับ นะครับ อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้ นี่ เท่นะเท่นะ โอ้โหเมื่อกี้ คุณวิชาญครับสวัสดีครับใครมีคอมเมนต์อะไรสงสัยนะสอบถามผมได้นะครับเออถามผ่านไลฟ์สดนี้ได้นะครับ จะเอาซื้อก็ยอมสวยจัด <laughs> ไม่มีขายดิพี่บอยเขาทำผลิตมาสามร้อยตัวนะครับก็ผมประมาณแล้วหนึ่งตัว เหลืออีกสองร้อยเก้าสิบเก้าตัวใครจองรถ สองร้อยเก้าสิบเก้าคันแรกอะเอาไปเลยนะครับเอาไปเลยแม่มา พี่พดุงเดชรอรับรถเลยนะพรุ่งนี้นะ พี่อภิชัยเป็นคนแนะนำขอบคุณมากๆครับก็หลังจากที่ซื้อรถไปแล้วก็แนะนำเพื่อนมาซื้อกับเราอีก แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหม ทั้งสองคันเนี้ยดาวพอๆกันเลยคนละสี่แสนทั้งคู่เลยนะ นี่ ครั้งที่แล้วก็ไปส่งมาแล้วไปส่งนู่นเลยชายทะเล <laughs> เออ ไม่มีบวกเพิ่มนะ ทั้งค่างงค่างวดนะครับแล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์นี่เอาให้ดูก่อนใส่ไปให้เรียบร้อยนะกระบะฟรีนะเว้ยไม่มีเก็บนะเว้ย เออแถมหมดจริงๆแถมหมดจริงๆไม่มีเอาเก็บกระบะเก็บค่าอะไรที่หลังบอกลูกค้าดาวสองหมื่นสามก็จบสองหมื่นสามครับ ไม่ต้องมาบวกพงบวกเพิ่มอยากได้กระบะเสียตังค์อีกโอ้โหมีที่ไหนนะชั่วโมงนี้มันต้องแถมฟรีหมดแล้วนะครับ ก็ใครอยากได้รถก่อนปีใหม่นะต้องรีบจองแล้วเพราะคิวมันโคตรยาวนะครับเฉพาะเดือนนี้ ยอดจองก็โอ้โหถล่มทลายนะครับน่าจะประมาณเท่าไหร่แล้วสามสิบแล้วมั้งเนี่ย รับออเดอร์มาแทบทุกวันนะครับ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีนัดอีกหนึ่งคันแล้วก็พรุ่งนี้นัดเซ็นสัญญาอีกเนาะพี่ชาญรงค์ว่าของผมจะได้เสื้อไหมครับไม่ได้เพราะว่าพี่จองโปรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพี่จะได้อะไรวะ หลวงพ่อรวย เพราะโปรนี้เนี่ยเพิ่งมาวันนี้เลยสำหรับคนที่จองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโปรนี้มันจะมา ห้าร้อยเก้าสิบบาท ได้เสื้อ racewear คนจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้หลวงพ่อรวย เออ เจ้านายผมเปลี่ยนโปรแบบกระทันหันมาก ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเมื่อวานเนี้ยจะเห็นเลยว่า เออ เฮ้ย เขาเปลี่ยนโปรวะ อะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าจะจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ ห้าร้อยเก้าสิบ เราหักคืนให้ในเงินดาวเหมือนเดิมนะ สมมติถ้าลูกค้าดาวพันหนึ่งใช่ไหม ลูกค้าดาวหนึ่งพันบาท ลูกค้าก็จ่ายผมแค่ หนึ่งบาทวันออกรถ เพราะว่าจองมาแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็พี่เขากำลังทำการรัดล้ออยู่นะครับ รัดล้ออยู่ เพื่อไม่ให้รถมันไหลนะครับ นี่ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์นะ งวดนี้ไปหากันเลยครับ ไปหากันเลย พี่อุบลครับ สวัสดีครับ พี่อุบลนี่ก็ไปส่งรถถึงบ้านมาแล้วเหมือนกัน นี่ ตอนนั้นผมได้ไปด้วยนะ มีโอกาสได้ไปด้วย แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปเลยครับ เพื่อความแน่นหนา สำหรับแม็กและยางนะ เมื่อกลางวันที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็มีให้เลือกหลายลายเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อแล้วก็เลือกล้อแม็กได้ ไม่ว่าจะเป็นเวลนะครับ หรือ อ่า ที อี สามเจ็ด อาร์ อี สามศูนย์ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ จี ที อาร์ นะครับ มีครบหมดเลย เดี๋ยวหลังจากรถนี้ออก แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมีแม็กลายไหนให้เลือกบ้าง เผื่อลูกค้าโดนใจ อยากจะให้เราติดตั้งไปให้ก็ได้เลยนะครับ ได้เลย แต่ถ้าเกิดคันนี้ลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้านใช้เดิมๆนะครับ เขาก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนล้อ อ่า งานเนียนๆ งานสวยๆเลยแหละ ล้อ เมื่อกี้ตอนที่ไลฟ์สดกับบังบังก็ยังบอก เออ ดีเนาะ โชว์รูมแบบว่า ครบครันเลยนะ ทำครบเลย แต่งรถโชว์ลูกค้าด้วย เออ ทำรถซิ่งด้วยอะไรด้วยก็ โอ้โห แจ๋วครับ นะ วันนี้วันศุกร์แล้วเนาะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์หลายคนก็หยุดงานเนาะ ผมอาจจะพูดใกล้นิดนึง เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไมค์ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเมื่อกี้พี่เขามาเร็วมาก ส่วนไมค์ที่ผมใส่อันเนี้ย มันไม่ใช่ไมค์ของผม มันเป็นไมค์ที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อกี้ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลืมนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาคืนก่อน เอาไมค์คืนเขาว่า อันนี้เป็นไมค์ของที่ผมถ่ายคลิปเมื่อกี้ ผมติดตัวไว้ผมลืม เดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปคืนน้องเขาก่อน เดี๋ยวไม่มีถ่ายกันต่อ
ตอนไหนอะ
ฮะ
แม็กเราต้องคืนตอนไหนอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเขามาเก็บ
อ๋อเดี๋ยวเขามาเก็บ
ใช่ เดี๋ยวเขามาเก็บ ไม่เป็นไรครับ ไว้นี่ก่อนก็ได้ สิบเอ็ดโมง ได้ สิบโมงก็ได้ เออ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สิบโมงเรามาถึงโชว์รูม <laughs> นัดทำคลิปกันต่อ นัดทำคลิปกันต่อพรุ่งนี้สิบโมง โอเคพี่ เอาขึ้นได้เลย นี่ ขึ้นแล้ว กี่ชั่วโมงถึงพี่พรุ่งนี้
ก็ประมาณ สามชั่วโมง
สามชั่วโมง ไม่เกินสิบโมงเช้าถึงแน่นอน
ครับผม
บอกลูกค้ารอได้เลย <laughs> นี่ โอเค คูปองน้ำมันอยู่หน้ารถ เมื่อกี้พี่พี่หน่วยทันเห็นปะ ได้ทันดูป่ะพี่
ไม่ได้เดินยังไม่ดูเลย
ไม่ได้สังเกตใช่ไหม
แล้วขึ้นน้ำ
อ่ะสไลด์เรียบร้อย โอเคพี่ขอบคุณมากครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย ทีมงานของเราไปส่งประจำครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่แม็กร้านนักกมลบอกเราได้นะเราก็เนี่ยพี่หนุ่ยเอารถไปส่งร้านกมลแต่งให้เลยเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเหมือนกัน ไปแล้ว let's go ไปตรงน้ำมันน้ำมัน
เวลาไปแรงๆมันจะเป็นอะไรเปล่า บอกเขาหน่อย
โอเค
เดี๋ยวเพื่อขับเร็วๆแล้ว
ได้ได้ โอเคไปแล้วนะรถไปแล้วนะนู่นนู่นนู่นไปแล้วใส่สไลด์ไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเติมน้ำมันน้ำมันเรียบร้อยพรุ่งนี้ส่งถึงมือ นี่เดี๋ยวพาไปดูล้อแม็กนิดนึง ลูกค้าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีแม็กน้อยหรือเปล่าโชว์รูมเนี่ย ใช่ไหม นี่มาดูกัน นี่ ไลเวลของ Emotion R นี่ก็ อาร์ อี สามสิบ ซี อี ยี่สิบแปด จี ที อาร์ ที อี สามสิบเจ็ดก้านโค้งแล้วก็ ที สามสิบเจ็ดก้านตรง นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็ยาง Wolverine เอ่อ Viper อาร์ ดี ศูนย์เก้า นะครับมีมาครบเลย โอเคนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครสนใจรุ่นไหนนะครับอยากได้รถเลยเนี่ย ตอนนี้ก็มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับนั่นก็คือ Isuzu Mu X ที่จอดอยู่ด้านในเอาพี่ๆไม่เห็นแน่เลย ผมขออนุญาตกลับกล้องนี่เห็นไหม อ่ะ มาเลือกชี้ได้เลยนะ จ่ายเงินปุ๊บขับลงโชว์รูมไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ Cab Highlander L สีดำ สองหมื่นเก้าพัน นะครับโปรโมชั่นนี้ อ่าทุกคนดูกันอย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อยมากพี่อานนท์สวัสดีครับไม่มีใครคอมเมนต์คุยกับผมเลย <laughs> เออ สองหมื่นเก้าพันนะใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งให้ด้วยนะครับอันนี้ยังเดิมๆอยู่นะ อ่ะนี่ X ลง X Series ก็มีนะสี่ประตูนะครับอันนี้แคปตัวเตี้ย รถมันโดนฝนนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดใหม่ให้อยู่แล้วนะครับ นี่ Mu X ลองมา test ได้ได้ เห็นปะผมบอกแล้วรถโชว์รูมผมมีแต่รถแต่งๆทั้งนั้นนะสวยๆเต็มเลย โอเคนะใครสนใจก็โทรทักไลน์ inbox มาได้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนั่นคือสี่ประตู S กับสี่ประตู L อ่าเดี๋ยวให้ดูใส่แม็ก เอ็น ไฟว์ นะถ้าผมเห็นไกลๆ สวยอยู่ เนี่ยสี่ประตู Z นะ รถก็มาเรื่อยๆนะ แต่รถมันไม่พอ
จ่ายการเงินเนี่ย
รถมันไม่พอ เนี่ย สี่ประตู Z สีขาวเห็นไหม เนี่ย แล้วดูรถข้างหลังโชว์รูมผมดิ โล่งเลย ขายดิบขายดีกันจริงๆ นี่คันนี้ก็หล่อนะ สีบรอนซ์เงิน ใส่แม็กเวล นี่เห็นไหม ผมนึกว่าแม็กแม็ก เอ็น ไฟว์ อ่ะแม็กเวลนะ แคป L ตัวเตี้ยนะครับ คนใช้งานก็ชอบนะครับ คันนี้โปรก็ สองหมื่นห้าพัน แต่งหล่อแบบนี้เลย ไม่ต้องไปแปลงนงแปลงหน้านะครับ ทำให้ครบจบ โอเคนะ คุณปริตาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณมากเลยที่มาดูไลฟ์สดกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้รถ ถึงคุณพนุเดชแน่นอนตอนเช้า เก้าโมง ไม่เกิน สิบโมงนะครับ สามชั่วโมงถึง พอพรุ่งนี้พี่เขาออก หกโมงอะ เพราะว่า เอ่อ ติดเวลาเคอร์ฟิวไปคืนนี้ไม่ทัน เนาะ โอเค ใครสนใจก็โทรทักไลน์ inbox มานะ วัฒน์อีซูซุตัวจริง เดี๋ยวจัดให้ ใครที่จองมาแล้ว ทำสัญญาแล้ว รอรถนิดนึงนะ เฮ้ย อันนี้โคตรสวยเลยวะ ว่าจะเดินพ้นอยู่แล้ว ว่าจะเดินพ้นละ ไม่พ้นนี่วะ งานท็อป นี่ ขอบยี่สิบนะ เบลเลอร์เลย จอดอยู่นานแล้ว สงสัยลูกค้าไม่มารับมั้งเนี่ย เห็นจอดมาเป็นอาทิตย์แล้ว ของเซลล์คนไหนไม่รู้นะ <laughs> นี่ หรือว่าจ่ายตังค์ก็ยังไม่จ่ายหรอก ยังไม่ใส่ป้ายแดงเลย นี่ งานท็อปยี่สิบเราก็มี นี่เห็นไหมครับ อ่า ใครอยากได้ก็บอกเลย เพิ่มตังค์นิดหน่อย ถ้าแม็กขอบยี่สิบนะครับ อ่า สวยๆทั้งนั้นแหละ แต่รถไม่มีให้ดู <laughs> สวัสดีครับ พี่จอเจ น้ำโค้งโอชา นะครับ พี่พิทักษ์ด้วย ขอบคุณครับ โทรทักไลน์ inbox มาเลยนะ วัฒน์อีซูซุตัวจริงจัดให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้า บอกเลยว่าไลฟ์สดหน้า มีของแจกแน่นอน มีของแจกแน่นอน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับ วันนี้ ไปแจกเมื่อกลางวันมาแล้ว เดี๋ยวไลฟ์สดหน้า ผมมาแจกอีกแน่นอน แล้วเดี๋ยวมารีวิวรุ่นไหน รถของใคร เดี๋ยวเจอกันครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ บ๊ายบาย